คอกน้ำมันในพื้นที่แห่งนี้ส่วนใหญ่จะอยู่ติดถนนแต่บางคอกก็แยกจากถนนใหญ่เข้าไปในซอย แต่ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับคนขับรถบรรทุกที่ต้องการจะตอนน้ำมัน เป็นที่สังเกตว่าคอกน้ำมันจะไปตั้งจุดรับซื้ออยู่ในทุกเส้นทางที่รถบรรทุกวิ่งเป็นประจำเพื่อล่อใจให้คนขับรถที่ละโมบ แอบถ่ายน้ำมันไปขายซึ่งคนขับรถบรรทุกจะมีศัพท์เฉพาะอีกอย่างว่าเอาหมูไปปล่อย จึงเป็นที่มาของการเรียกแหล่งรับซื้อว่าคอกน้ำมัน
พวกรถน้ำมันส่วนมากรู้หมดฮะว่าอำเภอนี้ตรงไหนจังหวัดนี้ที่ไหน ที่จะสามารถ เขาเรียกอะไรเอาหมูไปปล่อยได้
เขาเรียกเป็นหมู
เขาเรียกหมู หมูคือน้ำมันเนี่ยแหละ
แม้แต่ถนนแคบๆแค่2ช่องทางการจราจรอย่างเส้นทางสายวังน้อยธัญบุรียังมีคอกน้ำมันตั้งอยู่เรียงรายริม2ฝั่งถนนไม่ต่ำกว่า10คอก รถบรรทุกคันนี้เพิ่งนำน้ำมันไปแอบถ่ายขายให้กับคอกน้ำมันริมถนน โดยคอกแห่งนี้ถูกอำพรางตาด้วยสวนกล้วย หากไม่สังเกตหรือรู้จักคุ้นเคยมาก่อนก็อาจจะไม่ทราบว่าที่นี่คือคอกน้ำมัน ขณะที่คอกน้ำมันริมถนนสายแก่งคอยบ้านนาซึ่งมีมากกว่า10คอก จะมีสัญลักษณ์ชี้บอกชัดเจน โดยแต่ละคอก จะสร้างเป็นเพิงอย่างง่ายๆเพื่อสะดวกต่อการย้ายคอกหากเกิดปัญหาถูกจับดำเนินคดี อุปกรณ์สำคัญที่แต่ละคอกจะต้องมี นอกไปจากถังเก็บกักน้ำมันขนาด200 ลิตรแล้ว คือถังหรือปี๊บ ที่ใช้บรรจุน้ำมันซึ่ง1ถังจะเรียกว่า1ตัว บรรจุปริมาณน้ำมันได้ 20-25 ลิตร จะสังเกตได้ว่าคอกน้ำมันแต่ละแห่งจะอยู่ติดกันหรือไม่ห่างกันมากนักโดยเจ้าของคอกจะจ้างลูกจ้างส่วนมากเป็นเด็กวัยรุ่นมาคอยเฝ้าคอกรับซื้อน้ำมันและมักเปิดกิจการตลอด 24 ชั่วโมง ซึ่งหากคอกน้ำมันแห่งใดอยู่ใกล้ชุมชนก็จะส่งผลกระทบกับคนในชุมชนนั้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่พ้น
ตรงนี้จะ24 ชั่วโมงครับ ทั้งวันทั้งคืน ซึ่งเราก็ต้องนอนพักผ่อนถ้าพูดถึงเราบ้านเราอยู่ใกล้ๆนะ มันต้องนอนพักผ่อนอะไรอย่างนี้มันก็จะต้องได้ยินเสียง หรือไม่ก็ต้องนอนสูดฝุ่นเข้าไป เป็นลักษณะนี้ ซึ่งทำกันมานมนานมาก
เสียงสะท้อนจากชาวบ้านในชุมชนที่มีแหล่งรับซื้อน้ำมันหรือคอกน้ำมันตั้งอยู่ในพื้นที่ ชี้ให้เห็นปัญหาที่พวกเขาได้รับผลกระทบโดยตรงทั้งจากมลพิษทางเสียงฝุ่นละออง และที่สำคัญความปลอดภัยในกรณีที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ และคอกน้ำมันทุกแห่งไม่มีที่กักเก็บน้ำมันที่เป็นมาตรฐาน
ก็มีเรื่องฝุ่นละออง แล้วก็การเก็บเชื้อเพลิงที่เป็นอันตรายเมื่อเกิดปัญหานะ ถ้าเกิดปัญหาเกิด เพลิงลุกไหม้อะไรพวกนี้มันก็จะทำให้ติดลามบ้านเรือนคนอื่นเขา แล้วเกี่ยวกับเรื่องฝุ่นละอองที่รถเวลาที่เข้ามาขายน้ำมันหรืออะไรพวกนี้ก็จะมีฝุ่นเข้ามา ซึ่งบ้านเรือนที่อยู่ใกล้ๆในละแวกช่วงนี้ก็ หมายความว่าต้องสูดฝุ่นกันตลอด ซึ่งเด็กๆเล็กๆเนี่ยอันตราย แล้วรถใหญ่ มากในการเข้ามานี่ก็เด็กๆวิ่งเล่นกันนี่ก็คืออันตรายอีกอย่างหนึ่งซึ่งมันยังไม่เกิดแต่ว่ามันไปเกิดกับ สัตว์ก็มีเหยียบหมาอะไรเงี้ย ถ้าเด็กตัวเล็กๆก็ตัวเท่าหมาเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะโดนได้
ปัญหามลภาวะจากน้ำมันเชื้อเพลิงที่รั่วไหลบริเวณคอกน้ำมัน ลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติบริเวณโดยรอบ ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่คนในชุมชนห่วงใย และเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาแก้ไข